สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้บ่มีหยังหลาย เบิ่งอันตะเว็นมันตกดินมันเบิ่งแปลกหูแปลกตาดีเนาะข้อยก็เลยถ่าย อันภาพมาให้เจ้าเบิ่ง ข้อยว่ามันอันเบิ่งแปลกๆแหม สิว่างามก็ว่างามสิว่าอันเป็นตาย้านก็เป็นตาย้านเนาะ สิว่าขลังก็คือขลังน่ะจ้ะข้อยว่ามันแปลกดีข้อยก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้อันสู่เจ้าเบิ่ง มื้อนี้ข้อยก็สิมาฝึกร้องเพลงเนาะเนาะจ้ะเนาะฝึกเด้อเพลงนี่ฝึก อันบ่เคยร้องจักเทื่ออันนี้มานั่งแกะเพลงนะจ้ะก็ว่างๆเนาะ ก็แกะใส่นี่ล่ะบ่อยากอัน เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าสิไปได้ปานใด คันจั่งใดก็ อันคันร้องผิดร้องถูกจั่งใดรึว่าคัน บ่ถูกคีย์ผิดคีย์จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อสิร้องผิดร้องถูกเจ้าก็ฟังคือเก่าแหละเพราะว่าเรา ได้ลงเรือ ลำเดียวกันแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ทุกคนก็เข้าใจกันล่ะ สิดีบ่ดีเจ้าก็เบิ่งอยู่ดีล่ะ บ่เบิ่งก็เลื่อนหนีก็มีส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ มาข้อยบ่เว้าหลายข้อยสิลองอัน แกะเพลงนี้เบิ่งว่าข้อยสิไปได้บ่ เชิญฟังซะละล่ะ อีก2-3 ปีจะหวนคืนนา หลายปีที่จากบ้านนารอก่อนแม่จ๋าลูกมาสร้างฝัน ย้อนเฮามันจนจึงต้องดิ้นรน ฝ่าฟัน หนทางจะมีน้ำกันแต่ใจมุ่งมั่น บ่หวั่นดอกนา บ่แม่นเมืองฟ้าแต่ว่าต้องอยู่ ชีวิตบ่ได้สวยหรูมีแต่ใจสู้จึงคอยอยู่ได้ บางมื้อเมื่อยล้ามานั่งหลับตาแล้วก็สู้ไหม บอกแม่ว่าลูกสบายบ่ต้องห่วงใย ยังไหวเด้อแม่ โยนคำว่าแพ้ เพื่อแม่ของลา หาเงินกลับนาสองแขนสองขายังมีเรี่ยวแรง อดเอาก่อนนะ แม่เอ้ยคิดฮอดยังแหง มองฟ้าตะเวนยามแลงคือใจส งแห่งคิดฮอดหลาย หากยังบ่ตายคงได้หวนคืน ชีวิตมาดามสุดฝืนมันบ่ราบรื่นคือจังวาดฝัน มาอยู่ทางนี้ใจก็ห่วงแต่คนทางบ้าน พอตายจากไปตั้งนานมีแต่รูปท่านนั้นเป็นต่างหน้า บ่นานดอกนะแม่จ๋าถ้าก่อน ห่วงเจ้ายามกินยามนอนให้เจ้าพักผ่อน หลายๆเด้อแม่ ลูกจากมาไกล ห่วงหลายบ่ได้ดูแลปลายปีคงได้กลับแท้ อยากไปดูแล ให้แม่สบายปลายปีเห็นกันแท้ๆอยากไปดูแล ให้แม่สบาย อีก2-3 ปีจะหวนขึ้นนา หลายปีที่จากบ้านมา รอก่อนแม่จ๋าลูกมาสร้างฝัน ย้อนเฮามันจนจึงต้องดิ้นรน ฝ่าฟัน หนทางจะมีน้ำกันแต่ใจมุ่งมั่นบ่หวั่นดอกนา บ่แม่นเมืองฟ้าแต่ว่าต้องอยู่ ชีวิตบ่ได้สวยหรูมีแต่ใจสู้ จึงคอยอยู่ได้ บางมือเมื่อยล้ามานั่งหลับตาแล้วก็สู้ไหม บอกแม่ว่าลูกสบายบ่ต้องห่วงใย ยังไหวเด้อแม่ โยนคำว่าแพ้ ให้แม่ของลา ถ้าหาเงินกลับนาสองแขนสองขา ยังมีเรี่ยวแรง อดเอากันนะ แม่เอ้ยคิดฮอดยังแหง มองฟ้าตะเวนยามแลงคือใจแสลงแห่งคิดฮอดลา หากยังบ่ตายคงได้หวนคืน ชีวิตมาดามสู้ฝืนมันบ่ราบรื่นคือจังวาดฝัน มาอยู่ทางนี้ใจก็ห่วงแต่คนทั้งบ้าน พอตายจากไปตั้งนานมีแต่รูปท่าน ไว้เบิ่งต่างหน้า บ่นานดอกนะแม่จ๋าถ้าก่อน ห่วงเจ้ายามกินยามนอนให้เจ้าพักผ่อนหลายๆเด้อแม่ ลูกจากมาไกล ห่วงหลายบ่ได้ดูแล ปลายปีคงได้กลับแท้ จะไปดูแล ให้แม่สบาย ปลายปีเห็นกันแท้ๆอยากไปดูแล ให้แม่สบาย ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ก็มาดามก็ลาไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย